สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับ อยู่กับเกม Marvel Snap ครับผม โดยวันนี้เป็นการอัปเดตใหม่ที่เรียกได้ว่าพลิกบทบาทการเล่นนะครับผมแบบเยอะมากนะทำให้การหาง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็คือ Level Collection นะครับ ที่มี Spotlight Cash ครับผมให้ถึง สองหกห้าศูนย์ นะฮะตัวเลขตรงนี้นะครับ ถ้าผมไปถึงนะฮะ ก็จะได้สุ่มนะครับผมจากตรงนี้ครับผมหนึ่งใบ แต่ถ้ามีแล้วผมจะได้สุ่มเป็น skin เหมือนคานาวนะครับที่ผมมีนะฮะ ถ้าสุ่มได้แล้วก็จะโดนตัดออกไปนั่นเองนะครับผม โดยในวันนี้ผมดองมา เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะครับผม แล้วเราก็จะมาเริ่มอัปเกรดการ์ดกันเลยครับผม ส่วนการ์ดที่ผมอยากจะอัพในวันนี้ เป็นการ์ดที่ผมเล่นค่อนข้างบ่อยนะครับผม แล้วการันตีค่อนข้างได้ใช้นะครับ นั่นคือ Nebula นั่นเองนะครับผม ผมมีถึง หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แบบเข้มข้นเลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาไปนะผม ผมขอใช้เป็นคุณภาพละกัน แล้วก็อันไหนกดอัพได้ผมจะกดอัพไปละกันครับผม ก็มีใบนี้ฮะ Dracula ครับผม ปืด กดไปฮะ แปด ตืดตืดตืด แล้วก็ Dracula Iron Man ปืด อัปเดตกรอบแอนิเมชันครับ บวกแปด Agent ห้าสิบเครดิต Iron Man อัพได้ครับ ไปครับ Infinity สิบ สุ่มได้เป็น Nick Fury ครับผมอ่ะตั้งไว้ก่อน วาเลียนนะฮะ โอเค แล้วก็ Iron Man ทำการไว้ก่อน แล้วก็ นี่ครับ Goblin นั่นเองนะฮะ สี่ร้อย ฮะ ปูม Goblin เขียวครับผมก็ยึดช่องอีกฝ่ายได้นะฮะ ค่อนข้างได้ใช้บ่อยอยู่ครับ โอเค กดปึ๊บปึ๊บ Infinity เมื่อกี้สุ่มได้เป็น วาเรียนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วาเรียนแล้ว สุ่มได้ซาบูครับผม โอ้โห ได้ skin วาเรียนอีกแล้วฮะ ไม่เป็นไรครับ สุ่มได้วาเรียนก็ ถือว่าเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะฮะ แล้วก็ เหลือใบอัพเป็นบูมาเวล ที่มีอยู่แค่สามสิบไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ กดกดกด ปื๊ด สองร้อยเครดิตฮะ แล้วก็กัปตันอเมริกานั่นเอง แทบไม่ได้ใช้เลยนะฮะ เป็นเด็กต่อเนื่องนะครับผม ใช้ยากอยู่ ห้าสิบเครดิตสิบ booster แล้วก็โอ้โหกัปตันอเมริกานี่อัพได้ถึงเต็มเลยนะฮะ เต็มเต็มครับ กดไปฮะ สุ่มได้ครับผมเป็น อัตทูมาครับผม เรียกได้ว่า เมื่อจบ turn ถ้ามีการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับผมก็ เก่งอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังใจเยอะผมให้สุ่มการ์ดใหม่ได้ก็ค่อนข้างเยอะผมเก็บมา หนึ่งหมื่น ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบสองอาทิตย์ ก็โอเคฮะ สองอาทิตย์ได้การ์ดเยอะขนาดนี้ สำหรับใครที่เริ่มเล่นใหม่ผมก็ จะใช้เวลาไม่นานเท่ากับที่ผมเล่น patch ที่ผ่านมานะครับผม patch ที่ผ่านมาของผมนี่คือแบบเล่นกันนานมาก เพราะว่า ด้วยคูปองมันค่อนข้างหายากแล้วก็การการันตีกล่องนี่ หนักครับ มันจะมีประมาณหกกล่องแล้วถึงจะเปิดได้การ์ดที่เราใช้นะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างโหดนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ปึ๊บ ร้อยโทเค็นครับโอ้ได้น้อยมากเลย แล้วก็การที่ได้ผมได้อาร์ทัมตรงนี้หนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องห้ากล่อง อันนี้มันเลยมาแล้วนะฮะ ห้ากล่องหกกล่องเจ็ดกล่อง ประมาณหกถึงเจ็ดถึงแปดนะครับผมค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่ก็เป็นก๊อบบินอีก art นะผมที่แลกมานะฮะเป็น art ซื้อมานะครับผม บางอย่างก็อาจจะต้องเติมเข้ามาครับผมเกมนี้ สุ่มได้เป็นไททาเนียครับผมโอ้โห ก็ไม่ต่างกันมากแล้วนะฮะมี ห่างหนึ่งห่างสองนะครับผมห่างสองกล่องแล้วก็สุ่มได้ไททาเนียนะฮะ ไปต่อครับ ฮักฮักก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ ยูริปตีบวก ปื๊ดใกล้แล้วฮะกล่องม่วงกล่องแรก เกือบ ห้าพัน คูปองครับผมที่จะสุ่มได้ ไดโนเสาร์ครับเล่นบ่อย เล่นกับเด็กต่อเนื่องครับปั๊มมือนะฮะเล่นง่ายครับเด็กนี้ มาฮะกล่องม่วงกล่องแรก สุ่มได้เป็นจีนเกรย์นะครับผมอ่าเป็นแต่ turn ผู้เล่นต้องลงการ์ดที่มีใบแรกครับผม ก็เดี๋ยวไว้ลองไป combo กาแล็กตัสดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไง พอเราสุ่มได้ใช่ไหมครับมันจะหายไปนะครับ แล้วผมก็อยากได้ท่านตุลาการนะผม The Living อะไร ที่ Tribunal นะครับผม ท่านตุลาการ ถ้าอ่านผิดขออภัยครับ ปื๊ด ต้องที่สองเจ็ดเจ็ดศูนย์นะผมร้อย ร้อยกว่าครับ ไม่รู้จะถึงไหมนะฮะ กดไปก่อนนะ สิบ level collection พุ่งพรวดฮะ กดฮะ ได้วาสครับผมแบบ variant ฮะ ตั้งครับผมวัดวาสนี่ได้ใช้ครับผมเอาไว้เล่นกับอ่า ไฮโวนะฮะ ซึ่งไฮโว ยังไม่มีนะผมก็ต้องไปหาล่ากันก่อน ใบนี้เล่นบ่อยแต่ไม่ขึ้น Abomination ครับกดฮะกดอะไรได้กดหมดครับ สี่ ปึ๊บ สีทองฮะ Abomination นะผม เรามีไฮโวแล้วเราเดี๋ยวเจอกันฮะ ตอนนี้ยังไม่มีครับ โอเค บักกี้ครับผม บักกี้เอาไว้เล่นกับเดทนะฮะ บักกี้วาเรียน ส่วนมากผมจะพยายามอัดที่เป็น วาเรียนฮะเอาได้วาเรียนเนี่ยครับสวามครับ โอเคฮะ เยอะฮะเปล่งแสงครับ บักกี้ครับเด็กฟูหรู จะทำได้ไหมนะเด็กทำลาย ปื๊ดเปิด สี่ร้อย หมดตัวกันไปเลย เปิดฮะ ได้อวตารใหม่ครับ ห้าสิบเครดิต แล้วก็ ตัวนี้เซราโบอพอคาลิปครับ ถึงเวลาครับอพอคาลิปครับผมอาจจะเสียเวลานิดนึงนะฮะอพอคาลิปแอนิเมชัน ปึ๊บ ถ้าผมเปิดแล้ว รอบสองครับผมได้กล่องม่วงผมว่าผมจะเบรกแล้วผมจะรอที่ถัดไป เพราะว่า ผมไม่รู้จะเอา skin ขนาไปทำไมนะฮะเฮ้ยส่งได้ไวเปอร์ครับโอเคฮะ มีการเล่นเพิ่มขึ้นเยอะเลยฮะ มีการ์ดจำนวนมาก ถ้ามันกดดูนานขนาดนี้นะครับผม ผมมาหาน้องเนวิร่าก่อนนะครับ อยู่ไหนกันนะ เนจีครับ เนบิวร่า นี่ กดเลย ผมจะอัพเนบูล่าสุดเลยครับเพราะว่ามีถึงห้าร้อยเลยนะฮะ หกร้อยเลยครับผม ใช้บ่อยจัด ถ้าว่าใส่ได้ทุกเด็ก ปีดปีดปีด ร้อยห้าสิบเครดิตห้าสิบเครดิต ได้สองร้อยครับผมกดแล้วได้เท่าทุนนะ ไปครับกดกดกดบวกแปด สองเจ็ดเจ็ด อีกไม่ไกลอีกไม่ไกล ห้าร้อยครับ Infinity ครับปูม ไปครับวาเลียน แล้วก็เนบิวล่าต่อครับอัพต่อ ให้หมดเลยฮะ อีกกองนึงการ์ดเปล่า ได้การ์ดครับผมได้เป็น leader นะครับผมว้าวมีตัวเอาไว้โคนี่ฝ่ายแล้วฮะ โอเคครับ สาม ดี ครับผม จะถึงไหมนะสองเจ็ดเจ็ดศูนย์ น่าจะยากๆอยู่ ได้สอง สองเจ็ดห้าสองนะครับ ตูม สองเจ็ดห้าสอง สองเจ็ดห้าแปด ร้อยห้าสิบเครดิต เหลือสี่ร้อย ถึงไหม ใกล้เคียง ใกล้เคียง โอเคหนึ่งหมื่นนะผมจะเปิดได้สองกล่อง แต่ผมมี เก้าพันห้าร้อย แต่ก็บวกบวกทดๆมาก็ได้พอดีเกินเป้าไปนะฮะ โอเคกล่องสุดท้ายครับกดเลยลิวินตัน โอเคครับผมได้เลยลิฟวิ่งครับผมตุลาการสามหน้าครับผม โอเคฮะก็ จบไปแล้วผมก็ผมน่าจะรอวีถัดไปละ ไม่เอาอะไรแล้วนะครับผม โอเคเนบิวล่า เนบิวล่า วาเลียนเป็นสีทองแล้วผม ตั้งไว้ก่อนนะครับผมไว้ ไว้มีตังค์แล้วเดี๋ยวมาตีบวกต่อนะครับตอนนี้เนบิวล่ามีหนึ่ง สอง สาม โอ้โหมาไกลมากๆสำหรับเนบิวล่า แต่ว่าโอดินของผมก็หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ต่างกันมาก โอเคครับผมก็สุดที่ประมาณตรงนี้ครับรอ หาเงินฮะแล้วก็มีอัปเดตแล้วผม อ่าเหมือนจะได้ซื้อทุกวันนะครับผม ถ้าซื้อครบสิบจะได้ สองพัน โทเค็นแล้วก็ได้ อ่าวาเลียนลึกลับแบบพรีเมียมนะครับผม อ่าแบบพรีเมียม โอเคครับผมใครอยากลองก็ไปลองดูนะครับ อ่าอันนี้ผมยังเหลืออยู่เปิดพูสาม ผมอยากได้ลูกเคสจังเลยผมต้องลองละเปิด ลูกเคสนะ ได้ไหม ได้เป็น Black Panther ครับผมทีชาร่าที่กำลังจะเข้านะครับผม ในเหมือน week หน้านะฮะไม่เป็นไรครับได้ทีชาร่ามาก่อนก็เอาไว้เล่นกับอานิมโซล่ากับวองได้นะครับ โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ